โอ้ สวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกันคือเก่าค่ะในช่องแซ่บหลายสไตล์สาวแหม่มมาจ้ามื้อนี้พามากิน ขนมจีนซาวน้ำปลาร้ากับหนวดหมึกกรอบค่ะพี่น้องเบิ่งหนวดหมึกแบบงามๆค่ะเส้นขนมจีนยาวเหนียวนุ่มคือเก่าอันนี้ราดเรียบร้อยค่ะพี่น้องค่ะน้ำซาวเฮ็ดเองผักหลายๆค่ะมื้อนี้บ่มีผักกันจองค่ะพี่น้องแต่ว่ามีผักบุ้งเนาะแซ่บคือกันค่ะพี่น้องมีผักสลัดผักบุ้งแล้วก็มียอดผักคะมีอันผักบุ้งลวกแล้วก็บักเขือค่ะพี่น้องมาจวดเลย ป๊าด โรยผักกระถินเลยจ้ะพี่น้อง อืม แซ่บ ผักบุ้งจ้ะ อืมหอมพริกขั่วนัวน้ำปลาร้าเด้อพี่น้อง น้ำเจ้าหนูเฮ็ดใส่กับ น้ำปูคือเก่าค่ะมันหอมเนาะ เส้นขนมจีน เส้นน้อยๆเหนียวๆค่ะพี่น้อง ฉันเหี่ยวพักกันเลย ฮ้อน มะเขือ อืมมันแก่แล้วพี่น้องเลย นัวครับ ลมแห้ง มาเลยเด้อผู้ใดอยาก ขอบคุณเศร้า เมื่อผักชีลาวก็มีอยู่พี่น้อง ตัวมันจะเหลือง ก็เลยบ่ได้เอาใส่มานำ กรอบ ฮ้อนอยู่ แต่ว่า เพิ่นมีลมเนาะพี่น้อง ลมพัดว่อยๆ อันนี้ยามมื้อแลงแล้วก็สิ อันเริ่มอากาศแบบอุณหภูมิเพิ่นก็สิลดลงเนี่ย แต่ว่ายามกลางเว็นเนี่ยโอ้ยสุดยอด อยู่ทางใดก็ร้อนพี่น้อง ช่วงนี้ก็สิจ่มแต่เรื่องร้อน <laughs> มันเสียงมันเข้ามาในคลิปบ่เนาะ เสียงเพลง หกมันละ หมึกอันนี้กรอบดีบ่เหนียวจ้ะ อิ่มจ้ะพี่น้อง แซ่บหลายเมนูเปิด เมนูที่แบบว่าเฮ็ดง่ายๆแต่ว่าแซ่บจ้ะ ให้ต้มน้ำปลาร้าปรุงรสนะพี่น้องเนาะเอาไปกินกับหมึกแบบนี้กินกับกุ้งแบบนี้ก็แซ่บพี่น้องกินกับอิหยังก็แซ่บ นั่นแหละค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็เมนูขนมจีนซาวน้ำปลาร้าหนวดหมึกค่ะพี่น้องคะแซ่บนัวคือเก่าค่ะพี่น้องคะวันนี้ถ้าเกิดว่ากินสดลวดกินจอบแจ๊บกินเสียงดังแน่ขอโทษขออภัยด้วยค่ะพี่น้องคะเพื่อความกินแซ่บเนาะกินผู้เดียว นั่นล่ะค่ะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้หนูแน่นะคะเด้อเดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าค่ะมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะพี่น้องขอบคุณค่ะ